แล้วมันมันคงไม่เอาไปฟาดหัวฆาตกรหรอกครับ
ใครเป็นฆาตกรอะ
ไม่พี่เป็นฆาตกร
นี่ไงออยไง
เอ้ยเดี๋ยวนะ
บอกเลย
เออพี่ออยเป็นฆาตกรนี่หว่า
เอ้ยไปฉี่แป๊บเดี๋ยวมา
บอกเลย บอกเลยว่า
นะอย่าลืม
ไม่เห็นพี่แน่ทั้งเกม
อย่าลืมเปิดประตูค้างไว้นะครับ
อือหือ
เอ้าจะได้ซ่อนแอบกันเลยแล้วไม่บอกก่อนนะ
เอ้าก็เล่นปกติ
อ๋อได้เลยพี่เจอกัน
แต่เราแค่อยากซ่อน
เออแค่
โอเคงั้นไม่มีใครปั่นไฟแล้วแหละจังหวะเนี้ย
เน้นปั่นไฟปะ
ไม่เนียนแล้วไม่ปั่นแล้วอยู่ในตู้อย่างเดียวเลย
อยู่จนอีกาขึ้นมา
มาแล้วพี่ก็เดินหาเปิดไปรอบหนึ่งก็โอเคนะตรงนี้เลยใช้ได้วะแอบต่อ <chuckles> ลุกไปปั่นแล้วมาแอบต่อ
ไม่คือตอนเดินไปผ่านไปครั้งแรกรู้สึกว่ามันสะดุดไงก็เลยวนกลับมาดู แค่มี
พี่ดิวคิดว่าผมเอาตัวอะไรมาวะ
นะไม่ลิ้นก็
น่าจะ
ไม่ลิ้นก็ตัวตลก
อืมอาจอาจจะเอาน้องล่องหนมาครับ
น่าจะ ซัง อาเรา อาจจะเอายอนมาว่า
ย้อนไหนวะ
แอบ
หรือไม่ก็เดอะแฟตอะ
เล่นอาวีมากไปปะเราอะ
ไม่ไม่เล่นอาวีนะฮะ
หึ แล้วพูดทำไมเนี่ย
<chuckles> ทำไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวทุบเลย
พี่เอาโมดิไคเซอร์มา
สวยพี่สวย
ไอ้
แล้วเราสตีฟมา
มอเดไค มอเดไคเซอร์ที่ damage น้อยกว่า support ปะ
สตีฟเหรอ
ริว
พี่เอาอเล็กมา
<chuckles> อีหนูยังบูลลี่ฉันอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะ กูเอาด่านมาทำไม
<laughs> ด่านไม่ติด <laughs> ด่านไม่ติดจ้า
มีคนน่าเสียใจ
โอ้ยพี่อยากเล่นด่านนี้เลยอะ
โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้แหลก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 เอาค้างโอ้ภาพค้างลาก่อน
จ้า
ถ้าเจอหนูอย่าเพิ่งตีนะ
แหลก
หนูค้างอยู่ โอเคหายค้างแล้ว
แหลกด้วยอะ
เออ
โอ้แหลกมากแหลกมากแหลกมาก
เออฉันเจอใครกันเนี่ยนี่ใคร
โอ้แหลกมาก
อื้อหือ
โอ้แหลกมาก
เออ
skin ผมสวยไหมพี่
สวยสวยสวย
โอ้แหลกมากแหลกอะไรเนี่ย
พี่ดูจะมาย่ออย่างนี้ไม่ได้นะ
พี่ไม่ได้ย่อพี่เดินเฉยๆ
เฮ้ยรองเท้าพี่มันหายไปแล้วว่า เดี๋ยวผมไปเช็ค
เป็นไงเป็นไงแอบตู้เฮ้ยจะไปบอกเขาทำไม
สรุปพี่เขาเล่นตัวอะไรวะ สรุปพี่เขาเล่นตัวอะไรเหรอ
อ่า
เลเจนเลเจน อุ้ย อุ้ย
เออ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 
เฮ้ยกลัวไม้
ว้าย
มีคนกลัวไม้มีคนกลัวไม้ยังมีคนกลัวไม้ มีคนกลัวไม้
เล่นกันไปดิมายุ่งอะไรกับผมอ่ะ มันยิ่งแหลกๆอยู่
เป็นไงบอกแล้วมีคนกลัวไม้
ได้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 
เดี๋ยวนะเล่นแบบนี้ยังยังจะเอาเฮกรูนไปอีกนะ
ผมผมลืมเอาออกพี่
โอ้ยแหลกแหลกโอ้โหโอ้โห
โอ้ค้าง
คิลเลอร์กลัวไม้
หายไปไหนวะ
<laughs> โอ้ยค้างอ่ะ
นี่พี่ไก่ย้อ ย้ออาหาร <laughs> พี่ไก่จะร้อยลูกหมดเลยไหม
ไม่ได้แล้วอ่ะ
เร็ว
อ่ะ
อย่ามาแถวนี้พี่ซ่อนอยู่
บ๊ายบาย หนูไม่ หนูจะรู้ได้ไงว่าแถวไหนพี่ซ่อนอยู่ล่ะ
เอ้ยแถวนั้นแหละได้แม่บาท
ผม ผมหาคนไหนถูกเจียวดีกว่า ไม่ใช่
อืม
เราก็เจียวเขาอยู่ไม่ใช่เหรอตอนนี้
ไม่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 อ้าวหมายถึงว่าคนที่ถูกใจผมไม่ใช่ถูกใจในเกม
เกี๊ยวอร่อยไหม
อ่า อืม เอ้ยมีคน
จะกินไม่สวยไหมนะ
อืม เมื่อกี้สวยจริง อ้าว เฮ้ย ไม่เจอกันนาน
อุตส่าห์จะไล่คนอื่นด้วยคนนี้แม่งชอบวิ่งหาฆาตกรเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้
เขาชอบวิ่งหาหรือดวงเขากุดกันแน่นะ
จะมาไล่คนอื่นซะหน่อยวิ่งหาฆาตกรจัง
อืม
แล้วเขารอดชีวิตไปได้หรือเปล่า
อย่ามายุ่งกับหนู
หูฟังมาดีนะโทษที
ไม่เจอหรอก
เกิดอะไรขึ้นทำอะไร
เอาความดีไปให้คนอื่นดีกว่า
เฮ้ยใครเข้ามาทำลายลูน สวัสดี
วันดีใครอ่ะไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเล่ากระทืบไปเลยกระทืบไปเลย
อะไรจริงพี่ งั้นแปลว่าพี่อยู่แถวนี้ใช่หรือเปล่า
ไม่มี ไปเข้าไปแล้ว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  ไปแล้วบ๊ายบาย
อยู่ใกล้ใครอะ คุยกับใคร
บ๊ายบาย ก่อนก่อนที่จะคุยกับคนอื่นอ่ะฮิวตัวเองก่อนเดี๋ยวก็ล้มอีก
<chuckles> ฮีลอยู่ ฮีลอยู่
อยู่ๆก็เหรองั้นแปลว่าต้องรีบเดินหาแล้ว
<clears throat> อ้าว ฉิบหาย อุปปะ อือ ๆ
บูดัมบูดัมบูดัม โอ้ยยังจะมาแถวนี้อีกเหรอโอ้รอดแล้วนะตรงนู้นนะไปชุบ โอ้ยอยู่นิ่งๆพี่อยู่เฉยๆแล้วนะออยอาหารพี่เจอนะตรงนั้นนะ
ไม่
วนจะวน
พี่เสียงริวแถวนี้
รู้อะไรไหมพี่ออย
นะ
อ่ะบึ้มด้านหลังบ๊ายบายบายไปแล้ว
เสียงริวอยู่ไหนวะ
เอ้ยอย่าอย่าบอกเขาดิโอ้โหอยู่ตรงเครื่องติดมาโทวิ่งแล้วไปไปอยู่แล้ว
เมื่อกี้แบบมองพี่ออยไปปั่นไฟไป
<laughs> เอายังไงดีอะเราอะนะ เอายังไงดีอะ
คุยกับใครอยู่คุยกับริวหรือคุยกับพ่อสวัสดีริว
ก็เมื่อกี้บอกอยู่ว่าได้ยินเสียงคนเจ็บ
อ้าว ไปที่
<chuckles> อุตส่าห์โบก มือ อุตส่าห์โบกมือให้ไป
เดินวนอยู่ตั้งนาน แบบเอ้ยมันทางขวาไม่ใช่เหรอเอ้ยทางขวามันก็กำแพงนะบ้าทางซ้ายละมั้งอืมเอาสุดทางขวาจริงด้วย
อุตส่าห์โบกมือให้แล้ว ทำไมไม่หนีอะ
เอ้ยไม่มีคน
อุ๊ย ๆมาช่วยแล้วเขามาช่วยแล้ว จังหวะนี้เขามาช่วยแล้ว
อ่า พี่พี่เห็นคนพี่เห็นคน
อ้าว
เอาสวัสดีครับ
อืม
อย่าใจร้ายนักสิ
เฮ้ย
วี
อย่ามาช่วยกู กูยังไม่อยากวิ่งตอนนี้หัวใจจะวาย ทางไหนเขาอยู่ทางไหนไม่รู้อะ
ไปทางนู้นแหละมามาเนี่ย
โอ้วันนั้นวันดีวันดีวันดี
โดนบินหรือเปล่าเอาเอาเอายังไงดียังไงดีเอาเอาโอ้ยมัน
ว้าย ผิดทาง ว้าย
ยังไงดีเด้อ
แม่ อย่าทำหนูออกไป
รอดได้เลยดูทรงหน้ารอดหมดเดี๋ยวต้องเล่นดีนะเมื่อกี้ไปยืนมองหน้าริวตั้งนาน
ไปหาปั่นไฟไปไปหาปั่นไฟไปเราอะวิ่งเลยไป
<laughs> ตีมาเลย
หาปั่นไฟได้เราอะ
แน่นอนสุดตีนเลย
แล้วก็อย่าวิ่งเข้าไปหา killer เขาด้วย
สิ่งที่หนูรู้อะไรคือตอนนี้สิ่งที่หนูรู้ตอนนี้คือตรงนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบไม่มีจริง
เนี่ยยังจะเดินเข้าไปหาเขาอีกมานี่มานี่วนไปไหน
มีหน้าต่างก็มีหน้าต่างมีเยอะแยะเลย
ๆหมีนี่
อืม
เฮ้ยเอาโดนด้วยเหรอวะโอ้โหไม่เป็นไรไม่ไม่ทำมา
อุ้ย เห็น ผมเห็นผมเห็น
ไอ้ตามมาก่อน เอ้าฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
หาอย่าง
ฮะเมื่อกี้กระโดดข้ามมาต่างสวนพี่ออยมาแล้วพี่ออยไม่ติด
เอาไปไล่คนนู้นนู่นไปไล่อะไรพี่เรา
อ้าวนี่รอยเท้าพี่หรอกแหละโอ้โหพี่ก็อย่าทิ้งรอยเท้าสิ
โอ้จบแล้วไปเลย
เมื่อกี้ผมเคยข้ามมาต่างสวนพี่ออยมาแล้วแบบงง ยังไม่เสร็จสักหน่อย
เออ เอาไล่กูต่อด้วยประเด็น
<laughs>
อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยคนนี้เขายัดไม้จัดจัด
เมื่อกี้พี่จะบอกผมไม่ยัดไม้อยู่เลย
เอ้ยเอ้ย
ผมยัดไปหลายแผ่นเลยผมยัดไปสามแผ่นได้แล้วมั้ง
เดี๋ยวผมมอบดีกว่า เฮ้ย
ไม่อยู่แล้ว
เอ้าโดนด้วยเหรอวะ พี่ดูใช้แผ่นไม้ตาจานเจไหมเนี่ย
เขาปวดฉี่จ้ะ
เฮ้ยแผ่นไม้มันเป็นทรัพยากรธรรมชาติ
อืม
แมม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 
ผมว่าทรัพยากรธรรมชาติมันไม่หลากสีขนาดนี้นะ เอาหวัดดี
ฮะไหนไหนวะ
หืม
อ๋อมันไม่ใช่เป็นที่พี่ใช่ไหมที่พี่ใช่ไหมโอเค
ไม่ผมว่าดี ผมว่าดีริว
หึ
มีคนแถวนี้หรือเปล่า
รู้อยู่แถวนี้เหรอ
เออยังไม่เห็นฉันเหรอ
โอ้ยเฮีย
มีคนฮิวพลาดครับเอ้าไม่ใช่ฮิวพลาดนี่หว่า
ปวดฉี่
อ่าไปฉี่เลยไปฉี่เลยเดี๋ยวพี่ดูแล
ริวไม่เห็นฉันนะเมื่อกี้เศร้า พี่ตาหวัดดี
อืม มาแล้ว <coughs> เขามาแล้วไปเลยค่ะ
โอเคริวฉันจะไม่ยุ่งแกจัดการไปเลย
อะไรวะแปลว่าอยู่แถวแถวนี้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ช่วยมีช่วยหน่อย
แกจะล้มคนแกจะล้มคนเดียวทั้งเกมไม่ได้นะริว
คือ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 พี่เปิดตู้ไว้เปิดตู้ฟับเขาร้องอ้าซึ่งตัวเองไม่ได้อยู่ในตู้นั้น
<laughs> คือแบบก็รู้เลยว่ามันอยู่อีกตัว
เออ
เฮ้ยใครทำปาระเบิดอ่ะ
<coughs>
ไม่มีไม่มีไอ้ริวริวทำริวทำ
เปล่า ริวทำมือริวทำริวทำ
เออริวเองริวเอง ริวเอง ริวปั่นไปห้ารอบแล้วจริงๆเมื่อกี้ผ่านผ่านไป
เอาสวัสดีฮะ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 
ผ่านไปห้าเครื่องแล้ว
กูต้องหวัดดีเร็วขนาดก็ได้
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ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 
อุ้ยเสียงหัวใจมันตุบตุบใช่ปะล่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดี
โอ้ยเอาไอ้นี่มาด้วยดีกว่า
ตุบตุบมันตุบตุบใช่ไหมล่ะ
ไม่รอดแล้วฮะสวัสดีฮะ
เอาจอดตรงหน้าต่างพอดีได้อยู่ได้อยู่
โอ้
เฮ้ยปั่นเครื่องดีกว่า
เชี่ยทางนั้น
ปั่นเครื่องคิวเลยเครื่องจะเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าโดดเยอะด
โอ้ค้างค้างค้างิค้าง
โอ้อยู่
เครื่องเสร็จแล้วนะ
อยู่ไกลว่ะ ช่วยไม่ทันน่ะ
ไม่รอด มุม ตัวเท่ากันเลยนะแบกหนูไหวได้เจ๊ไง เดี๋ยวปวดหลังแล้วอย่าแบกกันสิ
เฮ้ยไม่มีใครอยู่แถวนู้นเลยเหรอ
หนูหนักนะพี่
ปล่อยริวเธอขอร้อง
มันปั่นเครื่องกันนะว่าอยู่ไหนวะเนี่ย
เป็นตัวฟรีในเกม
ไม่ไงกาแล้ว เฮ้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 
อย่าตามกันต่อเต้
ไม่รู้ว่าเจอรอยเท้าใครก็ไล่คนนั้นแหละ ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้
ใจดีจุง
เอ้าจิบหายทางตันอีกไปเลย หลงทางครับหลงทางครับ
<laughs> ลงทางครับ
ไม่ค่อยใครไม่อยู่ขวาวะ
<sighs> ไม่อยู่แล้ว
ไล่ใครวะ
ไปแล้วเขาไปแล้ว
โอ้ยลงท่อแล้วโอ้โห
ตอนนี้นะครับตามติดชีวิตลีเจียนนะครับ
ก็ เขาวิ่งเขาวิ่งไล่ตามหลังดีเจอยู่เหรอ
<laughs> แล้วเขาวนรอยเท้าพี่ด้วย
ไม่วะ
อ้าวสวัสดี
อีกแล้วเหรอเจออีกแล้วเหรอ
อะไรหรอ
ทำไมเจอหนูอีกแล้วว่าสวัสดีครับ
โอ้ยวิ่งฉิวเชียร์ เอาละ เอาละห้อง วี ไอ พี
No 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 no
เอ้ยตายอยากไปทีนึง
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เอา
ไม่ได้ช่วยไม่ได้มันมันจะเกิดขึ้นแค่รอบเดียวพี่ดิว
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นนะ
คนละครึ่งทาง
มันจะเกิดขึ้นแค่รอบเดียวพี่ดิว
เหนื่อยแล้วว่าปวดฉี่จังเลย
ไปกี่สิ
ใช่ใช่ฉี่เลยฉี่เลย
โอ้โหเร็วเร็วอยู่ไกลจังวะ
แสดงว่าอยู่ตรงนู้น
มาเร็ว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 เร็วเร็ว
อืม อร่อย
อร่อยเลย
ไอ้ดูหนังสยองขวัญป่ะที่แบบมันค่อยๆหันมา
เหรอ ไปแล้ว
<laughs> ที่หมายอะไรไม่อุ้มเลยวะ มัวแต่เล่นไปนะ
เมื่อกี้คืออะไรคือริวกำลังทำบางอย่างอยู่เหรอ
มัวแต่เล่นมาเลยไอ้เบ
แล้วมีคนลากมาหา
เอาแล้วเดี๋ยวลากมาทำไมเนี่ย
โอ้ จะมาช่วย
มาเดี๋ยวมาช่วยไม่ต้องเอาคนอื่นมาด้วยดิ
เอาฆาตกรมาด้วยไม่เรียกช่วย
แล้วประเด็นคือ
นั่น
ใครอ่ะ
นี่ไงเหตุผลที่แบบ
ใครอ่ะ
จ๊ะเอ๋ <laughs>
<laughs>
เอาตายหมดเนาะโอเคทุกคนโทษริว
คือคือจะมาช่วย
โทษริวจ้า
จะมาช่วยแต่ตัวเองเอาเพื่อนมาด้วย
เพราะว่ากะว่าหลุยส์ไม่น่าจะอยู่แถวนี้ไง ก็เลยแบบ อ๋อ วิ่งจู๊ดเลยแล้วกัน
ไม่ใช่มั้ง
โทษริวจ้า
<unintelligible> ว่า กะว่าหลุยส์อาจจะไม่ไม่ได้อยู่แถวนี้เปล่า
โอ้ยอยู่ไกลจังเลยนะ อยู่ไกลจังเลย
ฮะหมายความว่าไงว่ารู้เหรอ
ลุกมาช่วยดิ
ไม่รู้ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
แหมเขามีบาร์บีคิวไง
อ๋อดีเอามีไปโอเค วี
อ๋อ เขามีบาร์บีคิวเหรอ อร่อยเลย
อ่าอร่อยอ่ะกะแล้วต้องพูดว่าอย่างนี้
เพิ่งจะรู้
โอ้โอ้ยฟาดไม่ทัน
เฮ้ย
กดฟาดไม่ทัน
หัดลุกขึ้นมาดิลุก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 มาช่วยดิหัดเอาลุกเองมามั่งดิเนี่ยคนนั้นน่ะ
ลุกมาช่วย
<laughs>
<chuckles>
ปล่อยหนูปล่อยหนู
อ่ะริวคือพี่จะบอกว่าเมื่อตะกี้ริวกระโดดดังมากเลยเข้าตู้อ่ะพี่เลยรู้
แอะ
อ้าวเหรอ ไม่รู้ตัว
เออ
ใช่
เลย
ค่อยๆเข้าตู้พี่ก็ไม่รู้ละ อ่ะ
คือ คือทำยังไงให้มันเบาอะ ยังไม่รู้ จ๊ะเอ๋
ทำยังไงให้มันเบาอ่ะหลีหลีเสียงน้อย
อ๋อ น่าจะช่วยได้เยอะเลย
ๆเออ
ตรงกลางเลยโคตรเท่โคตรเท่ตรงกลางเลย
พักก่อนได้ไหมอะ?
ฮะ เอ้ยกดผิดกดผิด
ขอฉันอีกรอบหนึ่งได้ไหม
โอ้โฮ โอ้โฮ สวยเลย
นี่ตรงกลางนะวิววิวกำลังดี
เออ เขาเอาอะไรมา
ไม่นะเขาฆ่าเขาฆ่าแล้ว
อะไรวะ
เขาขโมยลีกันอยู่
อ่ะ อ้าวเรียบร้อยนี่ไงโทษฐานดึง
เขากำลังพี่ออยพี่ออยพี่ออยกำลัง
ลากมาลากมาหาเพื่อน
พี่ออยกำลังจับกดริวอยู่
<laughs> สถานละครับเพื่อนโอเคผมหกแค่แค่แล้ว
เฮ้ยสุดยอดออย
โอ๊ย
เนี่ยโทษฐานลากมาหาเพื่อนโทษฐานโดดตู้แรง
ไม่ก็นึกว่าหลุยส์จะไม่มา <chuckles> ก็เลยคิดว่า โอ๊ย วิ่งมาช่วยแล้วก็วิ่งจู๊ดเลยดีกว่า
เอาจริงๆถ้าเกิด ถ้าเกิดริวถ้าเกิดริวไปทางอื่นอะมีโอกาสรอดสอง
เอออันนี้จริง
จริง
<chuckles>
<laughs>